คำถามต่อมาครับอาจารย์ครับเขาบอกแม่จะละหมาดตามลูกชาย นะอายุเก้าขวบได้หรือไม่เด็กอ่านอัลกุรอานถูกต้องแล้วอาจารย์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัดถ้าอ่านอัลกุรอานถูกต้องแสดงว่า เด็กคนนี้ก็ผ่านเกณฑ์
ครับ
เพราะว่าเงื่อนไขหนึ่งในการซอฮ์ละหมาดก็คือการอ่านอัลกุรอานให้ถูกต้องโดยเฉพาะ
อืม
อัลกุรอานที่อยู่ใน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 ส่วนของฟัรดูหรือรุกล <coughs> นะครับเช่นการอ่านสุเราะห์ฟาติฮะห์แบบเนี้ย ซึ่งสุเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ยเราก็เข้าใจและรู้แล้วว่ามันเป็นภาษาอาหรับ ต้องอ่านให้ถูกต้องนะอ่านให้ถูกต้องพออ่านถูกต้องฟาติฮะห์ถูกต้องละหมาดของเราก็ใช้ได้เพราะรุกลข้อนี้สำคัญมากเลย <coughs> นอกจากนี้พี่น้องก็ลองดูว่าในรายละเอียดอื่นๆเขาอาจจะอ่านกุรอานดีแต่ว่า อย่างอื่นเขาทำถูกต้องโดยหรือเปล่าถ้าพี่น้องดูแล้วพี่น้องลองเอาเอาลูกของพี่น้องเนี่ยแปดขวบเก้าขวบเนี่ยจูงไปไปให้ครูเนี่ยดูดูละหมาดลูกฉันให้หน่อย
ครับ อืม
นะเนี่ยมันอ่านอย่างหนังสือเนี่ยใช้ได้หรือยังใช้ได้แล้วอ้าวแล้วมันทำท่าทางทำอะไรมันถูกหมดเลยไหม พอครูเขาดูแล้วโอ้โหลูกเองละหมาดเก่งให้มันใช้ได้แล้วพี่น้องให้เขานำละหมาดเลยถึงแม้จะอายุเก้าขวบก็ตามยังไม่สิบห้าอากันบาเล็กก็ตามอนุญาตให้ตาม <coughs> ตามเขาได้ซอฮาบะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางคนท่านอานัสท่านฟะรอิบนุอับบาสไทยอุซามะห์เนี่ย นะครับ นำละหมาดตั้งแต่อายุอับดุลลอฮ์อิบนุอัมเนี่ยอายุ อายุไม่เท่าไหร่เองนำละหมาดกันนะครับบางทีบางคนเนี่ยเก้าขวบเจ็ดขวบนะครับเจ็ดขวบนี่นำละหมาดแล้วบางคนนี่อับนาอุซิตติซีนีนเจ็ดหกขวบเองเขาสามารถที่จะนำละหมาดได้เพราะความคล่องแคล่วความฉะฉานความแม่นยำทักษะที่ถูกต้องในการละหมาดของเขา นะฉะนั้นของเราเนี่ย หกขวบเจ็ดขวบนี่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับบางคนหกขวบหกขวบไปโรงเรียนเนี่ยยังพาหมอนไปเลยพาตุ๊กตาดำๆ <laughs> ตุ๊กตาอะไรเลยหมอนข้างที่ลูกติดนะนะ
อืม เออใช่ใช่ใช่
นั่นนะของเราหกขวบเจ็ดขวบนะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ
ครับ อืมครับ
แต่ว่าซอฮาบะห์ของรอซูลเนี่ย สิบเอ็ดขวบนี่เขาอาสา ทำสงครามศาสนา
อืม
ลากมีดลากอาวุธไปนี่เป็นทางไปเลยนะครับตัวยังไม่ใหญ่เท่าไหร่มันไม่สูงโตเท่าไหร่แต่ว่าของเรานี่นะ
อืม ไหวไหมล่ะของเราอืม
นะ แม่ของเราไม่ไหวแล้ว
นะอืม
นะครับ